สวยตัวหนุกอะให้ดูอ้าวเลยสวยก็น่ามากแมวไม่ถ่ายไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราคุยกับใครโอเคปะเราจะไม่เจอจนถึงรายละเอียดม่บอกว่าเขาชิฟป่อนเนี่ยหละทวิตเราจะไม่บอกรายละเอียด